พี่สบายใจเลยตอนนี้
สบายใจเลยเหรอฮะโอเค
สบายใจเลยสบายใจเลย
อ่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ซึ่งเดี๋ยวภูวินทร์เราจะทอล์กโชว์1 ชั่วโมงเต็มๆ
ครับผมโอ้เป็นเดี่ยวไมโครโฟนเหรอครับ
โอเคเชิญนั่งครับเชิญนั่งฮะ
ครับ
โอเคครับ วันนี้เนี่ยเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Pinto E-Book แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่าน
ครับ ครับผม
ปกติเป็นคนอ่านหนังสือแบบเยอะขนาดไหนเป็นหนอนหนังสือไหมครับ
โอ้ ถามว่าเยอะไหมผมว่าเยอะครับแต่ว่าเป็นหนอนหนังสือไหมก็ไม่น่าครับผมคือผมเป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสือเพราะว่าชอบ story ครับชอบนิยายแต่ผมจะ
อ่า อืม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 
เป็นคนที่อ่านหนังสือวิชาการไม่ค่อยได้ <laughs> จะไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นหนังสือที่มีแบบมีพล็อตมี
อ่า โอเค
story ที่ทำให้แบบ
อืม
เรารู้สึกเหมือนเราเหมือนการดูซีรีส์อย่างเงี้ยเราจะแบบอินมาก
อ่าฮะ จำได้ไหมว่าหนังสือเล่มแรกที่เราแบบอ่านแล้วเราติดจริงจังอะ ตอนนั้นอะตอนไหนอายุเท่าไหร่เรื่องอะไร
โหถ้าหนังสือเล่มแรกที่อ่านแล้วติดจริงจังครับผมน่าจะตอนประมาณป .5 ครับที่เริ่มมาอ่านหนังสือจริงจังคือ
อืม
ต้องบอกว่าเริ่มมาอ่านหนังสือจริงจังเพราะว่า ตอนประถมเนี่ยสิ่งที่ครูทำก็คือยึดพวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์
อ่าฮะ
ไอ้ทีนี้เนี่ยในห้องมันก็จะมีหนังสือตามห้องเรียนใช่ไหมครับผมดังนั้นสิ่งที่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราอยากหาอะไรทำเราก็เลยเอาหนังสือเนี่ยมาไว้ใต้โต๊ะแล้วก็แอบอ่านระหว่างอยู่ในห้อง
ครับ อ๋อ อุ้ยอ่านหนังสือเอาหนังสือใต้โต๊ะแอบอ่านโอเค
ใช่ใช่ใช่แล้วตอนแรกเราก็ทำด้วยแบบการที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราหาอะไรทำในห้องระหว่างที่แบบเรียนแต่กลายเป็นว่าเราดันติดหนังสือเฉยเพราะว่าเล่มที่หยิบมาเนี่ยมันดันสนุก
อืม ครับ ครับ
แล้วมันเป็นนิยายที่เป็นแนวที่เราชอบด้วยเราก็เลยติดการอ่านหนังสือหลังจากนั้นมา
อ่าเออก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับ
ครับผม
การได้เริ่มอ่านหนังสือนะฮะคือพอน้องเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยครูยึดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เนาะ
ครับ
ย้อนไปอ๋อตอนเรามันไม่ยังไม่มีว่ะ <laughs> อ่านหนังสืออย่างเดียวโอเคแล้วคิดว่าพอเราได้เริ่มอ่านหนังสือเนี่ยมันมีผลกับ
ครับผม ครับ
วิธีคิดรวมถึงชีวิตเรายังไงบ้าง
โอ้ผมว่ามีเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็ผมว่าหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะได้จากการอ่านหนังสือเนี่ยคือ การใช้ภาษาครับและการเข้าใจภาษาการ ตีความให้แตกครับผมเพราะผมรู้สึกว่าหนึ่งในประเด็นที่ ถูกพูดถึงบ่อยในโลกออนไลน์สมัยนี้คือการอ่านหนังสือและเข้าใจความที่คนเขียนพยายามจะสื่อสาร
อืมอืม
เพราะว่าพอมันเป็นตัวหนังสือเนี่ยพอมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่คนเราถูกพูดออกมาเนี่ย
ครับ
มันขาดบริบทบางบริบทที่สิ่งที่คนจะพูดออกมาดังนั้นผมรู้สึกว่าการ อ่านให้ได้จับใจความให้ได้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยซึ่งการที่อ่านหนังสือเยอะจะช่วยในสิ่งนี้มาก
จริงๆสิ่งนี้สำคัญมากนะครับมีผลกับสังคมเรามากๆเพราะทุกวันนี้เนี่ย
ๆครับ
บางทีเราอ่านกันแค่แบบว่าสองสามบรรทัดแล้วก็ตีความสรุปเอาเองแล้วมันก็กลายเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของปัญหาต่างๆเยอะมากๆเออนี่น่าสนใจคราวนี้ทุกวันนี้เนี่ยการอ่านหนังสือเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะเพราะว่าเรามีหนังสือที่บางทีเรามีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามา
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ มาก ใช่ครับ
ในมุมมองของภูวินทร์มองยังไงบ้างมีหลายคนเขามองว่าเอ๊ะมันเหมือนขาดเสน่ห์ไปหรือเปล่าแล้วเราคิดยังไง
อืม ผมรู้สึกว่าแล้วแต่คนเลยแล้วแต่คุณชอบเลยมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับผมเพราะผลสุดท้ายแล้วเราก็ได้อ่านหนังสือเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแต่ว่าถามว่ามันขาดเสน่ห์ไหมก็อาจจะขาดเสน่ห์บางอย่างพอทุกอย่างมันมาอยู่ในอิเล็กทรอนิกส์พอทุกอย่างมาอยู่ในโทรศัพท์แล้วแต่ผมรู้สึกว่าตราบใดที่เราได้อ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นวิธีใดหรือวิธีไหนก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
อืม ครับภูวินเคยได้ยินคำว่ากองดองไหม กองดองเนี่ยมัน
กองดองเหรอครับ
จะเป็นคำที่นักอ่านเนี่ยเขาจะแบบพูดถึงกันเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยที่บ้านมีกองดองไว้กับเขาบ้างไหม เอารู้จักกันไหมรู้จักคำนี้ก่อนไหม
คือ รู้จักครับรู้จักแต่ว่าจะ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเราเป็นคนที่ซื้อแล้วอ่านเลย
โอ้ย
อ่าเราจะเป็นอีกจำพวกหนึ่งคือแบบ ของผมเนี่ยผมจะ อยู่ตามร้านหนังสือตอนเด็กๆตอนช่วงประถมกับมัธยมต้นผมจะชอบไปร้านหนังสือ
ครับ อืม ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะไป อยู่ในร้านหนังสือประมาณแบบ3-4 ชั่วโมงเนี่ยแหละเพราะว่าบางครั้งเขาจะมีแบบบางเล่มที่เขาเปิดให้
อืมอืมอืม
อ่านในร้านได้เราก็จะอ่านในร้านเลยแล้วแบบบางเล่มที่เรารู้สึกว่าเราสนใจจริงๆเราก็จะซื้อกลับบ้าน
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ซื้อมาก็คืออยากอ่านจริงๆอ่าฮะ
ใช่ครับผมแต่เข้าใจคนดองมากๆเพราะว่าพอมายุคหลัง
เออ
พอมายุคอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ผมมีหนังสือในโทรศัพท์เยอะมาก
อืม
ที่แบบพอมันง่ายเนาะเราโหลดมาปุ๊บเราก็เก็บไว้ก่อน
เออ
เออมันก็กองไว้เยอะมากเลยเป็น10 กว่าเล่ม20 เล่ม
อ่าเป็นการกองแต่ว่าเป็นการกองแบบอยู่ในไฟล์
ใช่ใช่
กองแบบอิเล็กทรอนิกส์
ใช่มันเหมือนมันเอื้อต่อการกองอะพี่มันง่ายขึ้น
เออ เออแต่เมื่อกี้ตอนเราพูดถึงกองดองเนี่ยผมเห็นปฏิกิริยาของหลายท่านพอสมควรนะฮะในที่นี้มีใครยังกองดองอยู่บ้างครับมีไหมฮะ เออ
<laughs>
ผมเนี่ย พอมาเจอคำนี้ผมก็คิดเอ๊ะมันมีเคยกองดองไว้ตั้งแต่10 ปีที่แล้วอะ จนวันนี้ก็ยังกองดองไว้อยู่เลย
อ๋อแต่มีอันนึงที่ผมกองดองอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
คืออะไรครับ
<laughs> ก็คือ หนังสือเรียนที่ยืมมาจากโรงเรียนครับผม <laughs> ที่ผมจำได้เลยผมจำได้แม่นเลยยืมมาตอนป.2 ครับผม
โห
แล้วก็เป็นหนังสือรามเกียรติ์ครับ
รามเกียรติ์ด้วย
ซึ่งตอนนั้นน่ะเรา ไม่ค่อยอินกับ เรื่องนวนิยายที่เป็นเชิงแบบประวัติศาสตร์เท่าไหร่
อืมอืมอืม ครับ
แล้วตอนนั้นที่โรงเรียนเขาบังคับยืม
อ่าฮะ
แล้วเราก็ยืมปุ๊บแล้วเรามารู้ตัวอีกทีว่าหนังสือเล่มเนี้ยถูกกองไว้ในบ้านตอนม.6 ครับตอนยื่นใบจบ พอยื่นเรื่องจบปุ๊บโรงเรียนบอกว่า
เดี๋ยวก่อนนะ อ่า มีหนังสือค้าง
ขออนุญาตนะครับมีหนังสือค้าง ผมก็งงว่าหนังสือค้างเรื่องอะไรผมก็งงมากแล้วเขาก็ยื่นใบมาว่าเป็นรามเกียรติ์แล้วมีเขียนวันที่ว่ายืมไว้ตั้งแต่ปี
เออ ครับ
2014
โอ้ แล้วหาเจอไหม
หาไม่เจอครับ <laughs> มันเป็น10 ปีไม่น่า2014ด้วยน่าจะเก่ากว่านั้นอีกอะหาไม่เจอครับผมก็จ่าย
เออเออเออ เอาเหรอ
ค่าปรับไปอันนั้นคือหนังสือที่ดองนานที่สุดของผมละ
โอเคเป็นกองดองที่ค่อนข้างพีคอยู่เหมือนกันคือไม่ใช่หนังสือตัวเองด้วยอ่ะโอเค
ครับผม
คำถามต่อไปเป็นคำถามวัดใจพอสมควรนะฮะอาจจะเปลี่ยนโหมดนิดนึง
ครับ ครับครับ
ภูวินรู้ใช่ไหมว่าพี่อ่านข่าวเป็นผู้ประกาศข่าว
ครับรู้ครับ
คำถามนี้นะครับถ้าเกิดจะเรียกว่าการอ่านเนี่ยเราสามารถทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
อื
ของไทยเนี่ย
ม
ภูวินคิดว่าควรจะมีแนวทางยังไงครับ
โอ้โห
เอาแล้ว
ผมรู้สึกว่า ยังไงการอ่านมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วว่าโดยที่ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะคือ
อืม
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตั้งแต่อดีตแล้วการจารึกการเขียนอะไรลงไปในประวัติศาสตร์หรืออะไรมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศนั้นๆอยู่แล้ว แต่ผมรู้สึกว่า สิ่งที่น่าจะ work ที่สุดสำหรับประเทศไทยและเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผมด้วยตอนเด็กก็คือว่า เรื่อง การ เขียน ผมจะอธิบายใช้คำว่าอะไรดี เรื่อง
ภาษาอังกฤษคือ
อืม ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษจะยังไงดีด้วยมันคือเรื่อง การใช้วันที่อะครับอย่างเช่นเรื่อง
อืม
หลักๆคือเรื่องพุทธศักราชกับเรื่องคริสตศักราชครับเรื่องประวัติศาสตร์ไทยเพราะผมรู้สึกว่าประวัติศาสตร์ไทยอะเป็นอะไรที่สนุกมากและมีเสน่ห์มาก
อ่าฮะอ่าฮะ เออ ครับ
แต่สิ่งที่ จะทำให้คนหลายๆคนโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ไม่เข้าใจก็คือเรื่องปีพศกับปีคศครับ
อืม เอ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดเหมือนกัน
เพราะว่าผมเจอปัญหานี้ด้วยกับตัวก็คือว่าเราอ่านประวัติศาสตร์ไทยแล้วเราสนุกมากเลยแต่เราไม่เข้าใจว่าปีพศ ที่เราอ่านในประวัติศาสตร์ไทยมันเชื่อมกับปีคศอะไรที่เราเรียนในประวัติศาสตร์โลก
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆเพราะว่า
มันจะได้เชื่อมกับเหตุการณ์โลกด้วย
มันจะได้เชื่อม มันจะได้เชื่อมกับเหตุการณ์โลกและเชื่อมกับสิ่งที่เราเรียน
เออเอออันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดเหมือนกันนะฮะ
อืม
ใครในนี้จำได้ว่างว่าพศกับพศเนี่ยเขาคิดหารกันเลขอะไร เก่งจังเลย
อุ้ยเก่งมากเลยนะทุกคน
ผมจำไม่ได้เนี่ย
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เออแต่เราไม่เคยคิดว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เด็กรุ่นใหม่อย่างภูวินคิดว่ามันเป็นจุดที่ทำให้พวกเขาหลายคนไม่เข้าใจเหมือนกันเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมาก
และผมว่าไม่ใช่แค่ผมครับโดยเฉพาะคนต่างชาติที่อยากและสนใจในประวัติศาสตร์ไทยและอยากจะเข้าใจ
ๆอ่า ครับ
แต่เขากลับไม่เข้าใจเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเขาณตอนนั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราณเวลาเดียวกันมันคือเมื่อไหร่
ครับ
โดยเรื่องของปฏิทินเรื่องของปี
อ่าโอเคอันนี้น่าสนใจ
ครับ
คำถามต่อมาเอาวันนี้เป็นคำถามแบบว่า ก็น่าสนใจพอสมควร
ครับ
อ่ะภูวินครับถ้าเกิดภูวินได้ทดลองใช้ชีวิตเป็นหนังสือนะครับอยากให้ชีวิตนั้นออกมาเป็นหนังสือแนวไหน
ใช้ชีวิตเป็นหนังสือเหรอครับผม
ก็คือใช้ชีวิตเหมือนเรื่องราวในหนังสือแล้วกันที่อธิบายง่ายๆอยากให้เป็นหนังสือแนวไหน
เฮ้ย โหถ้าใช้ชีวิตแบบเรื่องราวในหนังสือครับอยากให้เป็นแนว แนวดีครับเป็นแนว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแนวเรื่องชีวิตเกี่ยวกับคนรวยอ่ะ <laughs> เป็นแบบ feel แบบนิยายที่แบบ
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จใช่ตัวละครหลักประสบความสำเร็จทำทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วก็ผลสุดท้ายก็แบบมีชีวิตที่สบาย
อ่า เออ
<laughs> น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน
feel ไหนฮะ feel แบบว่าเริ่มต้นทำธุรกิจใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มต้นด้วยตัวเองประสบความสำเร็จ
เป็นแบบ coming of age เป็น success story อ่า
อ่า เราต้องเป็น shark ด้วยไหมฮะต้องเป็น shark ด้วยไหม ด้านหน้า shark หมูเราอยู่ตรงนี้
<laughs> ก็ดีครับก็ดีครับผม
อ๋อโอเค อ่าฮะชอบแนวนี้แล้วเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของแสดงว่าต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับพวกการลงทุนพวกอะไรพวกนี้พอสมควรด้วยไหม
ครับผม อ๋อ ก็มีบ้างครับแบบว่า ถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าตัวเองชอบส่วนตัวจะชอบนวนิยายครับ
อืมอืมอืม
ชอบอะไรที่เป็นแฟนตาซีหน่อย
ครับโอเคถ้าเกิดถามณตอนนี้
ครับผม ครับ
หนังสือเล่มไหนที่เรารู้สึกว่ากำลังอินอยู่ในช่วงนี้ชอบอยู่หรือว่าอยากอ่านที่สุดในช่วงนี้
โห
เออ
หนังสือเรื่องอะไรที่อยากอ่านนะครับผม
มีไหมมีไหม
มีหลายเรื่องมากๆเลยแล้วก็ รู้สึกว่ามีอันหนึ่งที่เพื่อนแนะนำให้ผมอ่านตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ยันตอนนี้จบแล้วเพื่อนก็ยังแนะนำให้อ่านอยู่ทุกปีก็คือเรื่องเซเปียน
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าไปเกี่ยวกับเรื่องแบบเรื่องของมนุษย์เรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็
ครับ
เขาก็บอกเขาว่าแนะนำแบบ มากๆเลยว่าแบบเราควรอ่านเราควรอ่านแล้วก็เอาหนังสือมาให้เราด้วยแต่ว่าเรายังไม่ได้มีเวลาอ่านสักที ครับผม
แต่ว่าเซเปียนมีคนแนะนำเยอะเหมือนกันนะใช่ไหมเห็นบอกน่าสนใจพี่ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน
ครับ ผมก็ยังไม่เคยอ่านเหมือนกัน
ในนี้ใครอ่านบ้างแล้วครับ นี่ฮะ
อ่า
ไม่แปลกใจครับผม โอเคอ่ะวันนี้ภูวินมาอยู่กับเราเนี่ยจะให้ขึ้นมาพูดคุยกันเฉยๆก็อะไรอยู่นะฮะวันนี้เดี๋ยวมีเกมสนุกสนุกให้เล่นแต่แน่นอนเรามา
ครับ ครับผม
Pinto E-Book ก็ต้องเป็นเกมเกี่ยวกับหนังสือนี่แหละ
ได้เลยครับ
โอเคนะฮะเดี๋ยวขอเซตสถานที่นิดนึงฮะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคโอเคครับ เก็บโพยหนังสืออะไรบ้างนะฮะแฟนๆที่ดูกันด้วย
ครับผม
นี่นะครับ
มี จิตวิทยาสายเหมียว
จิตวิทยาสายเหมียว
Game of Thrones โอ้โห Percy Jackson
มีทุกแนวมีทุกแนว อัน นี้
Blue Lock เป็นมังงะเป็นการ์ตูน
อ่าฮะ
Attack on Titan
โอเคแฟนๆเห็นทันเนาะ
โอ้โห 4,000 Weeks เรื่องเกี่ยวกับ Time Management
นี่ครับ
นักสืบโคนัน
ภูวินอ่านโคนันป่ะ
ดูครับเคยดูตอนเด็กๆครับผม
เนาะ เด็กๆเลยใช่ไหมฮะ
เสาร์อาทิตย์ครับ
โอ้โอเคโอเค
ช่องเก้าการ์ตูน
โคนันนี่คือแบบอมตะจริงไหม
จริงครับ
นี่เรื่องนี้
ร้านวัสดุซื้อของคุณโอ
อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ถูกทำเป็นภาพยนตร์หลายเวอร์ชันเหมือนกัน
เซเปียนอ่า
นี่หนึ่งเรื่องด้วย
ครับผม
ครับผมแล้วก็อันนี้
ชีวิต70คะแนนก็โอเคแล้ว
เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับ
ครับผม
คราวนี้เดี๋ยว พอเลือกไว้ในหัวแล้วเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าพี่ว่ามันจับยากพี่ไม่จับเวลา30วิแล้วกันเอาเลือกมา5เรื่องเพื่อที่จะวางที่ชั้นหนังสือของเรานะฮะพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
<laughs> ห้าเล่มใช่ไหมครับ ได้เลยครับ อันแรกเลยอยู่ในชั้นหนังสือจริงๆใช่แต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้อ่านนะครับผมเซเปียนนะครับ
โอเค
อันที่สอง น่าจะเป็น สองเรื่องนี้ครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้ว แล้วก็มี Attack ที่ไม่เคยได้อ่านสักทีอยากอ่านมาก
ยังไม่ได้อ่านใช่ป่ะมีแต่คนบอกว่าอ่านแล้ววางไม่ลงสนุกมาก
ๆใช่อ่านแล้วมันน้ำลงแล้วไม่กล้าอ่านเพราะกลัวติดครับ
โอเค
ใช่แล้วก็มี Blue Lock อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ดูตัวที่เป็นอนิเมะแต่ยังไม่เคยได้อ่าน มังงะจริงๆแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
โอเค
การเตะบอลนะครับ
โอเค
แล้วก็มีเพอร์ซี่แจ็คสันอันนี้เป็นหนึ่งในเรื่องในดวงใจอ่านตั้งแต่เด็ก ชอบมากๆแล้วก็มี Game of Thrones ครับที่ไม่เคยได้อ่านเหมือนกันแต่ว่าชอบอะไรแบบนี้ชอบอะไรที่เป็นช่องนี้แนวนี้อยู่แล้ว
อันนี้ก็คือ ภูวิน E-Book Shelf ของเขานะครับ
ครับ
มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับเอาฝั่งนู้นกันหน่อยก็แสดงว่าเหล่านี้ทาง
ครับผม
Pinto E-Book มีหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแนวเกี่ยวกับ
ครับ
มังงะก็มี
ครับผม
นวนิยายที่ชอบก็มีหรือว่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับต่างๆก็มีเหมือนกัน
ครับผม
เซเปียนทำไมถึงสนใจเรื่องนี้มากๆเล่าอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
คือเซเปียนมันเป็นหนังสือที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ใครหลายๆคนแนะนำมากแล้ว จากคำวิจารณ์ของคนที่เคยอ่านมาแล้วบอกว่าทำให้การมุมมองในการใช้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปแล้วก็การมองโลกเปลี่ยนไปก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่น่าสนใจมากๆไม่ใช่แค่สำหรับเราและสำหรับทุกคนด้วย
ครับ ใช่แต่จริงๆนะหนังสือเนี่ยสามารถเปลี่ยนมุมมองวิถีชีวิตเราได้จริงๆนะ
ครับใช่ครับ
อย่างผมเนี่ยเคยอ่านเล่มหนึ่งไม่รู้ที่นี่รู้จักหรือเปล่าครับเป็นการจัดบ้านของมาริเอะคอนโด เป็นเทคนิคในการจัดบ้าน เกี่ยวกับว่าเราจะทำไงให้บ้านของเราเนี่ยพอจัดปุ๊บเปลี่ยนชีวิตได้
อ่า
พี่ก็ลองอ่านมาแล้วพี่ก็ทำเลย
ครับ
หนึ่งครั้งถ้วน แล้วมันก็เปลี่ยนได้ช่วงหนึ่งเหมือนกันอันนี้เรื่องแรกเล่มนี้ครับ
ครับ
Attack on Titan ใครอ่านบ้างครับ โอ
โอ้ยมีคนอ่านเยอะอยู่
้ ไม่ธรรมดามันสนุกมากเลย อ่านแล้วมันยาวขนาดไหนยาวมากไหมครับ 20กว่าเล่มภูวินเดี๋ยววันนี้เริ่มเลย
ผมชอบอะไรที่เป็นแนวนี้อยู่แล้วยิ่งเรื่องที่มันขึ้นชื่อเรื่องพล็อตที่ซับซ้อนพล็อตที่น่าสนใจแล้วก็แบบทำให้เราแบบตื่นเต้นนะอันนี้ผมชอบมาก
อ่าฮะ อ่าโอเคครับ Percy Jackson ฮะ
ครับผม Percy Jackson
อันเนี้ ยมันเคยมีหนังด้วยนะใช่ไหมแต่เรารู้จักก่อนไหม
ใช่ครับผม รู้จักผมรู้จักเป็นหนังสือก่อนที่จะมาทำหนังครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่เขา recommend ในห้องสมุดที่โรงเรียนครับผมคือแต่ก่อนเนี่ยผมจะชอบไปนั่งอยู่ห้องสมุดเยอะเพราะว่าห้องสมุดที่โรงเรียนมันมีแอร์ <laughs> ช่วงเวลาแบบพักเที่ยงเนี่ยผมจะไปนั่งอยู่ห้องสมุดเยอะแล้วทีนี้เนี่ยวันหนึ่งก็นั่งอยู่แล้วก็
โอเค
เรียกว่าอะไรอ่ะ librarian
อ่ะฮะก็บรรณรักษ์บรรณรักษ์
ใช่ใช่เขาก็ถามว่าเรามานั่งทำอะไรโหว่ามานั่ง
โอเค ผมก็ว่านั่งตากแอร์ครับ
ตากแอร์เขาบอกว่างั้นระหว่างอยู่ที่เนี้ยเอาหนังสืออ่านไหมแล้วเขาก็แนะนำเล่มนี้ให้เราอ่าน
เหรอ
ใช่ครับผม
เฮ้ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีถือว่าเป็นบรรณรักษ์ที่ดีมาก
ครับ ครับผม
นะฮะอ่ะโอเค Game of Thrones ครับ
ครับ Game of Thrones เนี่ยคือ เสียดายมากเลยที่ไม่เคยได้อ่านและเหตุผลที่ไม่เคยได้อ่านคือเพราะว่าเหมือนเราเคยถูก spoil พล็อตแล้วโดยเพื่อนพอเพื่อนมาแนะนำเรื่องนี้แล้วเพื่อน
อ่า ครับ
spoil พล็อตหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่า พอมันรู้แล้วเราก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าอ่านเท่าไหร่แต่ว่าชอบพล็อตมากจากที่เพื่อนเล่ามา
อืมแต่หลายคนบอกว่าถึงแม้เราจะรู้ถึงแม้บางคนอาจจะเคยดูหนังแล้วก็ตามดูซีรีส์ก็ตามเนี่ยแต่ในหนังสือมันจะคนละ
ครับ
feeling กัน
ใช่แล้วโดยเฉพาะยิ่งเป็นหนังสือเนี่ยการอ่านของแต่ละคนนะมันจะได้มุมมองจากหนังสือไม่เหมือนกัน
ใช่ อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน list ที่ต้องจัดการ
ครับผม
อันเนี้ย เป็นยังไงอ่ะ
ครับผม
พี่โทษทีตอนพี่รู้จักแต่ซึบาสะ
ครับ <laughs> คือ
อันนี้คือเป็นฟุตบอลแต่ใหม่ใช่ไหม
ใช่คืออันนี้คือรุ่นใหม่แล้วครับผมอันนี้คือแบบใหม่ใหม่ค่อนข้างมากเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดยังไม่จบด้วยครับผม
โอเค อ๋อยังไม่จบเหรอ
ใช่
อ่า
จำไม่ได้ไม่แน่ใจ100%ครับผมคืออันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เพื่อนแนะนำมาเหมือนกัน
อ่า ครับอ่า
ครับผมคือผมกับเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบสายเล่นกีฬา
ครับ
แล้วก็ พวกที่เล่นกีฬาส่วนหนึ่งก็จะชอบที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับกีฬา
อืม
อนิเมะมังงะที่เกี่ยวกับกีฬาด้วยแล้วก็นี่คือหนึ่งในเรื่องที่เขาแนะนำมากๆเลยครับผม
อืม อ่าโอเคครับและนี่คือ5เล่มนะครับของภูวิน eBook Shelf นะครับปรบมือด้วย
ครับ ครับ
ถือว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับหนังสือกันนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับเป็นไงวันนี้มางานของเราวันนี้
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยไม่เคยมา งานอะไรที่เกี่ยวกับหนังสือเลยรู้สึกว่าไม่เคยได้พูดด้านนี้เกี่ยวกับตัวเองเท่าไหร่
ครับแต่เรารู้สึกว่าภูวินเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อ่านหนังสือเยอะนะฮะแล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดมีเวลาว่างน้อยคนนะที่จะเข้าไปตากแอร์ในห้องสมุดอ่ะเอา
ครับ ครับ <laughs>
อย่างเราก็จะไปที่อื่นกันแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้เจอกับการอ่านแล้วการอ่านไม่เคยไม่มีเสน่ห์สักครั้งหนึ่งถ้าเกิดคุณได้ลองอ่านดูแล้วสักครั้งนะครับ
ครับ
โอเควันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับภูวิน
ครับผม
มาเดี๋ยว